สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดกิจกรรม Open House เปิดบ้าน ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ หรือสพอ ในกรุงเทพมหานคร ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครค่ะ สมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถระสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ พร้อมด้วยผู้แทนศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ในกรุงเทพมหานคร เข้าร่วมกิจกรรม Open House เปิดบ้าน สพอ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแสดงผลการดำเนินงานของเครือข่ายศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ตลอดจนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่เยาวชนและประชาชน โดยบูรณาการความร่วมมือผ่านกลไกพลังบวร บ้าน วัด ศาสนสถาน โรงเรียน ราชการ สำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะ มีการจัดกิจกรรมเสวนาวิชาการศาสนาพุทธกับเยาวชนไทยในสังคมปัจจุบัน โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน และกรมการศาสนา ร่วมหารือถึงบทบาทของศาสนาในการสร้างภูมิคุ้มกันทางปัญญาและคุณธรรมแก่เยาวชนไทย ท่ามกลางสังคมยุคดิจิทัล การเสวนาแรงบันดาลใจจากพื้นที่เล็กสู่ผลลัพธ์ระดับประเทศ โดยพระวิทยากรจากศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ในแต่ละภูมิภาค ร่วมนำเสนอแนวทางการพัฒนาและปัญหาอุปสรรคการดำเนินงาน ตลอดจนแนวทางสู่การต่อยอดให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในระดับประเทศ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีกิจกรรมเสริมที่เปิดให้ประชาชนและผู้ที่สนใจเข้าร่วมได้แก่การเยี่ยมชมบูธนิทรรศการผลการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ทั่วประเทศ การแสดงศิลปะวัฒนธรรม และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้แทนเครือข่ายกว่า สองร้อย รูปและคน สอดคล้องกับนโยบายที่มุ่งพัฒนาคนดี คนเก่งมีคุณธรรม ภายใต้แนวคิด พัฒนาความรู้คู่คุณธรรม โดยเน้นให้วัดและศาสนสถานกลับมาเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน และสร้างสังคมคุณธรรมที่ยั่งยืน ผ่านค่านิยมคุณธรรมนำการพัฒนา
ศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญนะครับด้านพุทธศาสนานะครับ โดยขณะนี้เนี่ยได้จัดงานในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับซึ่งก็ดำเนินการมาส่วนวันนี้นะครับก็เป็นการรวบรวมการแสดงผลงานของศูนย์ศึกษาวันอาทิตย์นะครับทั้ง เจ็ดสิบหกแห่งทั่วกรุงเทพมหานครนะครับที่มีผลงานโดดเด่นนะครับ เพื่อที่จะให้ ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้รับทราบถึงกิจกรรมของโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์เพื่อจะเชิญชวนให้เด็กและเยาวชนเนี่ยเข้ามาศึกษานะครับธรรมะศึกษาที่ศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์ที่อยู่ในวัดต่างๆนะครับซึ่งตามหลักสูตรเนี่ย ก็จะเป็นหลักสูตรด้านธรรมศึกษานะครับซึ่ง ทางเราก็เล็งเห็นนะครับว่าน่าจะมีการขยายโอกาสนะครับนอกจากการเรียนรู้แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ ศึกษาทางเลือกต่างๆเช่นวิชาเรื่องภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ในวิชาสามัญนะครับรวมถึงการศึกษาในเรื่องของ การงานพื้นฐานอาชีพเช่นผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะครับไม่เป็นเรื่องของ การปลูกกอบัวนะครับการ ใช้ปุ๋ยดินไส้เดือนนะครับ การใช้ดิน สำหรับการมาทำ ดอกไม้หรือว่าเป็นเรื่องพวงมาลัยที่เกี่ยวเนื่องกับ งานด้านกิจกรรมทางศาสนาในพิธีกรรมต่างๆนะครับ นอกจากนี้แล้วนะความมุ่งหวังของเราเนี่ยเราก็จะเสริมนะครับในปีถัดๆไปเนี่ยในเรื่องของเด็กเยาวชนนะครับเราเรียกว่าเรียกว่าธรรมะวัยใสนะครับธรรมะวัยใสเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมนะครับในการส่งเสริมเด็กในการเรียนรู้เนี่ยเช่นก็จะมีเรื่องของงานด้านศิลปะนะครับเข้ามาด้วยนะครับงานด้านของการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเพื่อที่จะให้เห็นถึงความรักความสามัคคีในการใช้หลักธรรมศาสนาแล้วก็เรื่องของที่สำคัญสุดเรามุ่งหวังว่าให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกสมาธินะครับเบื้องต้นนะครับซึ่งจะเป็น พื้นฐานการเรียนรู้ด้านพุทธศาสนานะครับในการที่จะมีสติมีสมาธิในการจดจ่อ ในการอุตสาหะในการทำกิจการใดๆก็แต่นะฮะในการเรียนการสอนก็ดีการประกอบอาชีพก็ดีการใช้ชีวิตประจำวันในครอบครัวก็ดีนะครับนี่ก็จะเป็นแนวทางที่จะเราจะบ่มเพาะศาสนทายาทให้เกิดขึ้นในอนาคตนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยเรามีน้องๆที่อยู่ในระบบของการศึกษาพุทธศาสนาที่ถึง แปดแสน คนทั่วประเทศนะครับถือว่าเป็น แหล่งนะครับ บ่มเพาะศาสนทายาทที่เป็นพื้นฐานหลักของประเทศในขณะนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่กรมศาสนาเข้ามาผลักดันร่วมกับทางวัดนะครับแล้วก็เครือข่ายต่างๆทั้งบ้านวัดโรงเรียนในพลังบวรเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่ผลักดันให้ศูนย์วันอาทิตย์เนี่ยดำรงอยู่แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กเยาวชนต่อไปในอนาคตครับ